เนะปิดภาพมากะดูเ้าวกร <c oughs> ะติงนอนเจ๊เถื่อกี่บ่เล่า อร <ừ. S 2> าทำอะไรฮะอีม่ราเรานบุญแลวให้ให้ไม่ทำให้เอาตใครทำ xin thôi nó mày lại quá nhỉ ล่รหแ่งที่เข่านงู้กมีเต็ดหมดเทที่เทใเลยที่นี่น้องสั้นมากกำลังถ้วยยังไห้ชาดเจ๊ลูกตังสลากอ่ะติงขันตองยังเสกขาวแล้วเฮ้ยน้อง ถ้าเราเ็กๆเขาไปซมอนเงเลยบปนี่จ้ะเนาะีตกันเอาหดมซมอน,น,อน,อน,มนงห็นานนไมนอม Ngồi máy, ngồi máy, ngồi máy. ทางน้องสนันวาลังสวยดีสิอยากไปเห็นแบบนค่น้องชมมามาเพิ่นกำลังเห็นยังอยู่เนาะตอนเช้านี่อันนี้ก็สิเป็นนาทางหมู่บ้านเฮาเนาะในสิ่เฮ็ดได้ซะแล้วก็รเห็นน้องเมียนมโซอันนี้ก็ทานบางขวามือนี่ก็เห็นน้องทงโดยแต่ฝนกับบาดตกบาดบอเนาะเป็นหมู่บ้านมันแหลยคอยพี่น้องเไย มีแต่กำแพงเมืองจีนโดยเมืองจีนเลยเนาะยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งน้องโชกกำลังเห็นยังเนาะโดยอ่ะอีกครั้งจับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่่อแมพี่น้องได้ข่าวไม่ได้เ็ปวกบวมบวันเลยจยศสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งมาตอนเศร้าๆกำลังเห็นยังอยู่ไปกันเลยเนาะ สบายดีเนี่ยน้องโซกสบายยังเลยค่ะบังหนึ่งเข,ข,ข้าเนาะล้างเะไรอะไรลูกโอ้พื้นข้างในเลยเพื่อนน้องโซกกำลังนนหนึ่งเข่าเนาะอุ่นเขาย,ยันเลยยังลูกป้าแม่จะเห็นยยน้ำมันยังไงค่ะ ยังบอกไม่รู้อยูา่าาไม่บ้างไหมล่ะแล้วพายเหมหมอได้วยเลยถุกเศร้าไปหนึ่งค่ะจะไปดีนฝนลกะไปหน่อยป้าส,ส่งผมมานะ้าก็ตเตนนอนอนี่ใหม่เ็นจกักยวไปขายเนาะ ว่านี่เห็ดเปลือกบอชกเดรร้ายบอเห็นอะไรบอให้เปลือกบอเดรายบอเห็นได้เท่ไรอืมได้พอแก้งอยู่บอแก้งอย่ใสอืมซาเลนไหมค่ะซะได้ร้ายบอ ทำกัน <laughs> เป็นของเฮียบเลยเนาะภพาพใหมไม่ลองว่าเบิ้งลุงสซกันหนึ่งเขาได้ยังกินสามมื้อนี่อือไปห้าก็ไปห้าเหตุยิ่งกินรูส้ไสไายสบายดีเรื่อง บาดีนพนหลนี่กะยังงับไปนนี่กะเป็นที่แนมเห็นอยู่เป็น,เป,นเป็นทรงไทยในน,นู่นหน่กะเป็นเพ่รประน่างผมหน่อยโดยจะ้ปนเห็นยัางงามเศร้าเนาะเห็นใจเสียที่ส่งอยู่ไ้ๆอยู่คนกับเรียงกบเรียงอันนี้เพิ่งใช้เนาะ สร้างสลัพัดต้องกราบขอโทษขอให้เนี่ยจะดีเลยไลเดอร์ที่ว่าซื้อกบสลัเลี้ยงกบสลัทหายหมดเลยคุณเนยังไงขอสล,บสลับไอยู่เพื่อนสลากาคุณชื่สียใจเลยน้อยนึงเพราะว่าที่ว่าควบแต่งแก่กันจะอยากให้เรียกแบบพอดีอยู่ในคลินแต่ว่าสล,ลัไปเรื่อยๆไปถ่ายคลิปบอลเรือไปซอยแฟน์ี่แบบนี้นะ เ้ยเห,ห,ยห,ห,หยตุในบนภัยยุคอาณิสัณเนาะโรยกัเลยกบอะไรเสียจะคงสุดร้ายร้ายพอร้อยที่ว่าเป็นาการหักษาของเถี่ยวคนมอบให้บบได้แฮ่นะต่างสลักเลยว่าบอลยังมาเลี้ยงต่อไปแล้วบันนี้ฮะถ้าบ่มีคนอยู่ในาอาณสัณตินี่ก็สิบอลยังมาเลี้ยงต่อไปแล้วจักแมวจักยังแล้วไปกิน หน่ย้ยตกนด้ลูกฝนไปเลยโอเคเนาะการสลากระสียางกับเพื่อนจะพอยเลยเพราะว่าค้างหดเขาไว้โดยเดี๋ยวก่อนกา,าสลากาสลากระสีจะต้องคลิปไวนะ้เนาะทาวันย่างเลวก็นีสีนเนื้อเงินตัวสัเห็นตาลายเนาะโดย โดยนักห่อนเย็นแล้วเขากำลังอายขึ้นตังสลากะที่ทอดไข่ให้ลูกกินไข่กูมึงเลยบ้อไปสีพลาสินามั้ยังไงกำกินไข่ห้อนอกจะห้องน้ำยังไงห้องน้ำยังไงห้องเก่าทำไมฮะโอ้ยจะกันทำไมกูก็ของเฮาของเฮาอยู่ ไข่เป็นคนชอ,องง้ามหยพักไข่เห็นไหม เพชรนำ้ำหมดบรได้อัอนบดด้ซอสมะม่ขีดออมเี้ยนะบ่บ่ตามกันยังลูกแกกินตังแเนี่ยน้องนี่เต็มละวส่องของฟิตเล,ล,ล้วแล้วลูกข่อย เอาแป้ต <c oughs> oh, ังค์พ so huh? uh huh. ี่เมย์่อไหมลูกฮะอยู่ใค่บ่าวพ่อเนี้ยจุหัดให้น่ลูกอืมนั่งที่เลยลูก มือหนาพอมือมันจะมีหนาพอ,อ,พอป้าซุกไว้เนี่ยงอไวสซุกสิบเถาะสิบเถาะอ <c oughs> อไงไว้พรละโล่ดูแคมาเขาไม่ถอเอาก็ตุ้มให้ร้านเลย

อไม่ยมเลยยอมันท้อยไนอท,ทมนูไปนั่งอ,อ่มีมีทำมนูนี่มันประกาศยิ่มวนันมันบอกพ่ไแม่ป่วัามาเต้าอเอ้าอ้าม่ต่ลืมสิโชค่าดำ้มพห้พี่น้องไอลืมมันทันท้าออวอได้หรื

ไาหว่าิออเอาพ้าโบราณแบบคนกินคเดียวอือนี่้บบาก,กันขอแชราบกันเอคอง ทำอไมมาทำไรยังไงน,นี่ๆเยี่ยมเข้ามาเออไข่วันนี้ไปนั่งกับใครอืมพวกใครยังหูมีอะก็เดียวว่างเอยก็สิ

chụp mình khẩu, Soap mình cầu. hết mùa cầu. làm mình cầu. Soap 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 mình cầu. ามาไหมอ้ทำไมากํกมาลังฉข็งแตะมาถุยมาลูกถุยมาลูกโทษครด้ใสกระเทียมอยู่มาจับด้อเอา ใข่ดูอย,อย่างอย่างยอดไหมเฮ้ย <c oughs> มันไม่เป็นไข่ดาวหรอกเพ่นเลยมันเป็นไข่มูลปุ้ยมันบอกเป็นไข่ดาวลูกไข่มันแตกเวลาขอมาละฮะเอาจะกระชายจะอิะ่ว <c oughs> มาม้าไปรวมลูกไปไปรวมไปรวมลูกยอาลูกน้อมันสีกระได้เสบายลูกป้ากอนโว้ยสบายดีลูกป้าไหมเอามาลูกปนเงียวเเหียวบเห็นไปียวของอ่าไปไหเถิมันไลูกเถอยหน่อยนี ตอนนี้กำลังทอดไข่ให้เอ้ามันชิบะแตกบ้านของคืออหนิเอาเอาน้ำน้ำใส่เอื่อเลเอาเอื้อยอยู่ห้องน้ำบอเอาคุณไออยู่ห้องน้ำคุณน้องกับเขาห้องน้ำตอนนี้ก็ถึงเวลาไมนเสกขีข้าวถึงเวลาผัดผัดผัด ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาหมูใส่กระทะเออใส่หม้อบอพิดโอ้โหโอ้โหโอ้ยตอนหมูมิจจะตอนเริ่มเทิมโดยขั้นตอนนี้ก็กำลังตั่วหมูให้สุกได้ทนี่แล้วเราค่อยเอาเครื่องปรุงลงเฮ้ยเฮ้ยข้อบอนนะลูก กินลอ่ะน้อไม่จ้าข้าวสลาดาัดไปเตรียมหมกเผ็ดกับกระเทีมยมเยีะแลูกหมกเผ็ดกัะกระเทีมยม กเดียวทางฝรากา็สีเอานี่ถงุงรดหมูขะนออกเสียปะย้ายวน้าให้หม,มันนลูกจะบมอกันยังก็ได้ มว้ไว้เนี่ยลูก,ลกอ,อ้าวไฟอย่าไงเลยดิมาะจอน่อยม้ลงมันขับไปประลูกเออลูกก็นั่งกินอยู่ที่แหละมา อยวลูกกำลังผัดแนอไม้ใส่หมูพฟไม่ลอยอยากินแตขาวกอนเยเลยสิอย่าเพิ่กินเด้อยันหายากเด้อมอาฮ สบายดีลูกเป็นไรเป็นไรซื้อ,อกะซื้อเลยลูกเขาให้กินซื้อเลยลูกจริงๆเขาให้กินน้ำเขา่าจะทิ้กินไปแซบบ่มันไม่ได้เลยเพราะจะปาดห้องปาดใสอ้าไม่ทาวตักไว้หายเลยพี่ย่าพี่จะน้กตักเอง

Cháu, mà cái bộ người. rồi, một lâu. Um, Tell yên lâu. Tell này lâu. Tell yên lâu. Tell yên lâu. Tell con luôn Tell yên con Tell yên nhá, Tell yên lâu. Tell yên lâu. bộ yên thì cái yên ngồi vậy, yên luôn Tell ยย่แววทางสลัดอันนี้น้ำบอกไม่น้ำเปล้อนได้ผลไม่น้ำตักมาผมก,กินทางอุตสาห์ตันะกมีโอเคนาะทางสลาดก็เสียกินข้าโอกเลยเนาะโดยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สีคอเจ้าคลิปเองค่นี้เลยไว้พอๆคลิปหนาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กขอกล่าวคำว่าสบายดี